สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ Super G Charlotte นะคะ ก็คือร้านขายสินค้าที่ขายพวกของเอเชียและของ ethnic ต่างๆ ก็คือแต่ละเชื้อชาติต่างๆ มีทุกๆชาติที่ไม่ใช่อาหารอเมริกัน พวก เครื่องปรุงต่างๆ ของสดซีฟู้ดทุกอย่างที่ เราอยากกินโดยเฉพาะอาหารเอเชีย ส่วนใหญ่จะหาได้ที่นี่ โบขับมาเกือบ 45 นาทีนะคะ อยากจะทำอาหารญี่ปุ่นก็คือทันทันเมนเราตามไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง Hi everyone, you're here with me at Super G Mart today in Charlotte, North Carolina, and you probably wonder why I'm here. I'm here because I'm looking for Asian food ingredients, and right here is like the biggest Asian food grocery that I can find closest to me here. So let's go inside and find out what they have inside. เอาละค่ะ หลังจากเราไปช็อปที่ Super G Mart แล้วนะคะ เราก็กลับมา เตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างในการทำทันทันเมน เดี๋ยวยังไงโบจะให้ดูว่าไอตัวทันทันเมนเนี่ยมีส่วนผสมอะไรบ้าง อันนี้ที่ทำคือทำแบบง่ายๆ แล้วก็มีสูตรลัดต่างๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ Hi everyone, I'm back at home and I'm pretty much get everything ready for Tantanmen, my Japanese ramen noodle that I want to do it today. So I'm going to show you what we have in terms of the ingredients for this ramen, and we'll start cooking after this.
ส่วนผสมนะคะนี้บอกชอยกับถั่วงอกลวกค่ะ ตามมาด้วยหมูครึ่งโล น้ำเต้าหู้แบบไม่หวาน chili oil นะคะ แล้วก็โทบันจัง อันนี้เป็นพริกของทางประเทศจีน แล้วก็ งาค่ะ งาบด มิรินนะคะ อันนี้เป็นของญี่ปุ่นหรือเกาหลีก็ได้ คิโคแมนค่ะ ราเมงที่ซื้อมาต้นหอมนะคะ ถัดไปคือผงปลาป่นนะคะสำหรับใส่ผสมไปในซอสที่จะมาทำไข่ต้มค่ะ ค่ะ วิธีทำไข่นะคะ เราต้มไข่ 5-6 นาทีแล้วยกออกมาใส่น้ำแข็งนะคะ ให้เย็นลงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราเอาไปใส่ในซอสโชยุที่ผสมมิรินกับผงปลาป่นนะคะ แล้วเราก็เอาบอกชอยนะคะ แล้วก็ถั่วงอกมาลวก แล้วก็มาแช่ใส่ในน้ำแข็งเหมือนกัน เพื่อให้เหมือนกับผักยังเขียวสดนะคะ คงสภาพเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปทำราเมง ต่อมานะคะเราก็จะใส่ตัวซอสนะคะโชยุนะคะ หรือว่าซอสถั่วเหลืองของญี่ปุ่นเนี่ยประมาณ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ 3 tablespoons of shoyu or Kikkoman sauce or any soy sauce. Then after that is followed by 2 spoon of mirin sauce นะคะ แล้วตามด้วย mirin sauce 2ช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะตามด้วยงาบดป่นประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ Then we follow up with sesame paste for 2 tablespoons. แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพริกแห้งนะคะ ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ Then follow up with spicy crispy paste or chili oil for 2 tablespoon, 1 to 2 tablespoon is up to you, and then mix everything together. แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำเปล่าไป 1 ถ้วยนะคะ 1 cup of water for the soup, and then followed by 2 cup of unsweetened soy milk. การใช้น้ำเต้าหู้จืดเนี่ยนะคะ ก็เป็นวิธีรันนะคะ ปกติถ้าทำจริงเนี่ย คนญี่ปุ่นเขาจะต้องเอาเหมือนกับหมู 3 ชั้นมาปั่นรวมกัน แล้วก็ไปต้มให้เป็นน้ำซุปนะคะ หลังจากนั้นโบก็เติมซุปไก่ไปก้อนนึงนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติของซุปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน Add one chicken soup base and mix everything together. ต่อมานะคะก็จะเตรียมซุปอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะไปผสมกับในตัวน้ำเต้าหู้ตะกี้นะคะ เราก็เตรียมทุบกระเทียมไว้นะคะ แล้วก็ใส่ไปในหม้อน้ำทำให้เดือดนะคะ ใส่เกลือเพิ่มเข้าไปค่ะ Now I'm preparing another part of the soup. I chop the garlic, add into the water and a little bit of the salt. Turn on the heat, put the lid on and let it boil. ระหว่างรอซุปที่ทำไว้ให้พร้อมนะคะ เราก็สับกระเทียมให้ละเอียดนะคะ ใส่น้ำมัน chili oil ไปในกระทะประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่กระเทียมเข้าไปแล้วก็เจียวกระเทียมนะคะ ใส่โทบันจันไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นก็ผัดให้เข้ากันนะคะ เราก็จะใส่หมูที่เตรียมไว้ลงไปผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะใส่ rice vinegar นะคะนี้ rice wine vinegar นะคะ ถ้าที่บ้านมีก็ใส่เข้าไป เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเตรียมราเมงค่ะ ต้มไปให้เดือดค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นพอเสร็จแล้วก็ยกเส้นออกมานะคะ อันนี้เราก็ พร้อมแล้วที่จะทำ ราเมง เราก็จะใส่ไอตัวซอสที่เราทำไว้ในเบื้องต้นนะคะ ไปในถ้วยก่อน หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะตักซุป ทั้งสองส่วนทั้งซุปใสกับซุปข้นจากน้ำเต้าหู้นะคะ ผสมกันแล้วก็เทไปใส่ในถ้วยนะคะ ทั้งสองถ้วยที่เตรียมไว้ แล้วเราก็จะเอาราเมงที่เราทำไว้เนี่ยมาจัดใส่ชามค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตกแต่งด้วยตัวบอกชอยที่เราลวกไว้นะคะ แล้วก็ถั่วงอกค่ะ แล้วท้ายที่สุดนะคะ เราก็จะเอาหมูที่เราผัดกับซอสไว้นะคะ มาใส่ไว้ข้างบนด้านบน นะคะ นี่หน้าตาน่าทานทีเดียว เหลืออีกถ้วยหนึ่งนะคะที่ทำไว้ ก็ใส่หมูเข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วสิ่งที่ลืมไม่ได้คือเราทำไข่ต้มไว้นะคะ ที่แช่ไว้ในซอสไว้ อันนี้คือทำแบบรัดนะคะ จริงๆต้องแช่ไว้ค้างคืนแล้วก็มาใส่ เราจะหั่นครึ่งก็ได้ หรือจะใส่ทั้งลูกก็ได้ แล้วแต่ความชอบนะคะ โบจะใส่ทั้งลูกเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาโรยต้นหอมเพื่อตกแต่งนะคะ ถ้าใครมีงาก็จะสามารถเอามาโรยข้างบนได้ แต่โบไม่มีนะคะ วันนี้ก็เลยไม่ได้ใส่ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ น่าทานไหม
Alright everyone, now I'm done with the Tantan ramen and it's look awesome. It's look like this. This is a short way to do it. Are you ready to try it? Let's try it. อ้าว เสร็จแล้วนะคะ ทันทันราเมน noodle เป็นยังไงกันบ้างชอบไหมคะ ถ้ายังไงถ้าชอบก็รบกวนกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดรูปกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้โบกับลานาในการทำวิดีโออย่างนี้ต่อไป เจอกันครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย Do you like it?
I love it.